สวัสดียามเช้าครับ ช่วงนี้ก็ฝนตก ติดต่อกันนะครับ วันสองวันเลย ต้นไม้ก็โตดีมากๆ วันนี้เดี๋ยวจะมาทำไอ้นี่นะฮะ เอ่อ รีโนเวทเก้าอี้ <laughs> เก้าอี้ตัวนี้ซื้อมานานมากนะ ตั้งแต่อยู่เชียงใหม่นั่น พังหมดละ เดี๋ยวเราถอดด้านบนออก แล้วก็ เอ่อ แม่บ้านเขาอยากได้เป็น อะไรนะ ทำเป็นเก้าอี้บาร์ ทำให้มันสูงขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอา ไม้ที่มันมีอยู่ที่มันเหลือนะครับ มา ต่อให้มันยาวขึ้นจะได้เป็นเก้าอี้บาร์ ตอนนี้บอกว่าอยากให้ลูก นั่งกินข้าวตรงนี้นะครับ ไปลองทำดู อันนี้ก็เป็นร่องรอยของ เอ่อ แมวลับเล็บนะครับ พังหมดเลย เดี๋ยวเราจะเอาโครงของเขามาใช้อยู่ แต่ว่า ตัวผ้าเนี่ยพังหมดละ โอเคครับ ก็ได้ประมาณนี้เนาะ ต่อขาขึ้นมา นี่ ใช้ไม้พาเลทนะครับ ตัดเป็นร่องแบบนี้แล้วก็ใส่ ยึดสกรูเลยง่ายๆนะ น่าจะพอได้อยู่ อันนี้มะพร้าวเก็บมาเมื่อวานนี้นะครับ มันเป็นอะไรไม่รู้ เนี่ย ไม่รู้ว่า กินได้ไหม เดี๋ยวลองผ่าดูนะครับ จะได้เอาน้ำไปชงกาแฟกินกัน ได้อยู่นะฮะ น้ำหอมเลย แล้วก็น้ำเต็ม กะลาเลย <laughs> วันนี้แกะกาแฟถุงใหม่พอดี ตัวนี้นะครับเป็นกาแฟที่ผมใช้ชงประจำเกือบทุกวันเลย คือวันที่ไม่ได้ชงก็คือวันที่ เราออกไปข้างนอกกันนะครับ ดอยช้างพรีเมียมนะครับ แล้วก็เป็นแบบ คัดเม็ดด้วย ขนาดห้าร้อยกรัมเนี่ยไม่ไม่แพงนะ อืม ต่างจากกาแฟอื่นอย่างเห็นได้ชัดก็คือเรื่องไม่มีขุยนะครับ เนี่ยเวลาที่ผมเอาใส่ในแก้วนี้แล้วเขย่านะครับ มันจะมีแบบ เอ่อขุยใช่ปะแต่ว่าของเนี้ยมันไม่มีขุยออกมาเลย เหมือนกับว่า กาแฟมันจะเป็นเม็ดเม็ดเม็ด จะบอกว่าไงดี ผมก็ไม่ค่อยชำนาญเรื่องกาแฟนะครับ แต่ว่า มันไม่ค่อยมีเศษอ่ะ เออ จะให้กาแฟคงรสชาติที่ดีก็ต้องเก็บเมล็ดดีด้วยนะฮะ ถ้าเราเอาเมล็ดเข้ามาแล้ว เอ่อ เปิดให้อากาศเข้า แบบเนี้ย แล้วทิ้งไว้นานๆอ่ะ มันจะ เหมือนกับรสชาติมันเสียนะครับ กลิ่นมันแบบไม่ไม่ไม่ดีเหมือนเดิมอ่ะ ของผมก็จะมี กล่องเก็บแบบนี้ วิธีเก็บกาแฟก็คือ เราไม่ต้องใช้แบบนี้ก็ได้ แต่ว่าเราต้องเก็บให้พ้นแสงนะครับผม มันไม่ชอบแสงแล้วก็อากาศนะฮะผม นี่ ใส่น้ำมะพร้าวนะ แล้วก็ใส่กาแฟไปนี่ครีมมาชัดมากนะครับเมล็ดใหม่ๆแบบนี้ โอเค อืม รสชาติโคตรดี มะพร้าวน้ำหอมแล้วก็ กาแฟหอมนะสุดยอด นี่นะฮะกาแฟดอยช้างตัวนี้ ท่านเพื่อนชงกาแฟอยู่แนะนำตัวนี้เลย สนใจเดี๋ยวผมใส่พิกัดไว้ให้ ป๊าป๊ามี โคโคนัทด้วยนะ ให้ป๊าป๊าไม่ได้นะตอนนี้
ไว้ ระวังน้ำคุย
ระวัง ระวังมีดมีดบาด ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่อุ้ย อ่าเห็นอะไรไหม
Can I
หวานชื่อ อู้
Coconut.
น่ากินไหม <laughs> เดี๋ยวป้าเอาแก้วให้
ว่าเอาน้ำ
โอเค น้ำ น้ำโคโคนัทจุ้ย หกไหมหกไหมหกไหมหวานจุ้ย อู้หู โอ้โห
ว่าเอา
อ่ะ เอาบาทรายไหม เอาลองดูชิมดู ลองชิมดู อร่อยไหม อร่อยไหม ฮะอร่อยไหมคะ หวานไหม
One.
โอ้ยัมมี่ไหม
Ma.
หมอ <laughs> อ่ะ อ๋อน้ำมะพร้าวสดๆจากลูกเลย <laughs> อืม โอ้ อ่ะ ถือเอา โอเค กัดเลย กัดแรงๆสิลูกเอาว่าทำให้ดู อืม อืม กัด อืมเก่งมาก
นี่
อืมอืม อืมอืม อืม
โอ้อร่อยไหม
ชอบกินเนื้อมะพร้าวเฉยเลยลูก
อืมเพราะว่าลูกนี้ลูกแรกที่ทำอ่ะมันแก่ไปปะ
อืมมันมันก็น่าจะแก่ทุกลูกนะตอนนี้
อ๋อ
มันอยู่นั้นต้นนานแล้วมันไม่ได้เอาลงมาสักที
ลูกที่สองนี้หวานน้ำอ่ะ
อืม น้ำมาหวาน แต่ว่า
หลากินอีกไหม
เนื้อแก่ไปหน่อยชอบกินเนื้อ
อ๋อหลาชอบกินเนื้อมะพร้าวเหรอลูก
โอเค นี่หมดละ เอาไว้ตรงนี้ อ่า แชร์ออกมาด้วยนะ แชร์ดาดา
กินคนเดียวเลยเหรอ
คนมันไม่อยากแบ่งนะ แชร์ดาดามาทำ
ทุกคน
ทุกคนหลักกินอะไรโชว์อีวานหรือยังคะ กิน
ก็ขนาดดู
อ๋อ กิน coconut juice อันนี้กินเนื้อ coconut เหรอคะ <laughs> ยัดเข้าไปเต็มอันเลย
บุอันไหน
อืมกับป๊าป๊าคัดเสร็จแล้วค่ะ อันนี้ปอกให้น้องดาดานะ อ๋อ อ๋อ แรงมาก
โอ้ยเวลาเหมาะเจาะมากเลยกินมะพร้าวเสร็จก็ฝนมา
คนนี้จะยอมเข้าบ้านไหมเนี่ย
ปอกแป๊กปอกแป๊กเลยแต่ดูก็ไม่ครึ้มมากนะคะแดดออกค่ะชุ่มชื่นช่วงเย็นๆเลยคืนนี้น่าจะนอนหลับสบายนะทุกคนชุ่มฉ่ำกัน <laughs> ลมก็ตัวใหญ่กว่าคนแล้วเนี่ย
เวนเวทเวทเอ้า
น้องนั่นแหละตลกจัง
เปียกเปียกเปียกอ่ะล่ะเข้ามาข้างในนะป๊าป๊ายังไม่ให้เล่นน้ำฝนนะคะ ป๊าป๊ายังไม่ให้เล่นน้ำฝนนะ โอเคเก่งมาก <laughs>
มาแล้ว อันนี้เป็นราเมงสำเร็จรูปอะ
อ๋อนี่อะไร อ๋อ
กึ่งสำเร็จรูป
เป็นซองเหรอ
ใช่
สีดูจืดๆนะ ต้องได้ใส่พริกผงมันอ่ะ
<laughs> ต้องลองชิมดูชิมก่อน
อืม
เข้มข้นปะเอา
ร้อน ก็เค็มๆ แล้วก็คล้ายๆกับ พวกน้ำซุปคล้ายๆกับคนออะไรอย่างเงี้ย
หมูชาชูอะไรอย่างเงี้ยปะ
อืม ได้อยู่นะ อร่อยอยู่นะ
เออ
อันนี้กับข้าวน้องดารานะครับ วันนี้ก็มีเส้นแล้วก็มีหมู ก็มีมะเขือเทศแล้วก็มี baby carrot หลายอย่างเลย ไอ้ baby carrot นี่เขาเขาชอบนะ คือเขาก็จับแล้วเขาก็อ่าเหมือนกัดกินเลยอ่ะ บอกว่าเป็น rabbit ดังนั้นบอกว่าตัวเองเป็นกระต่ายนะฮะ
เยื่นเยื่นเยื่นว้าว
Carrot.
ขึ้นเองเลย
Carrot.
โอเค ต่อไปน้องหล่าต้องปีนเองนะคะ เก่งมากลูกโอ้โห you are so strong
กินเหมือน rabbit ไหม กินยังไง โอ้โห อืมป๊ากินเหมือนกัน
ห้ามกับกุจิห้ามกินขนมเส้น
อืม น่ากินมากเลย
โอเคโอ้
โอเคไหมกินกับมาม่า
มาแล้วมาแล้ว
กินผัก
อะไรนะคะ
อยากกินซุปผัก
อืมมากินซุปเผ็ดเหรอ ไม่เผ็ดเลยค่ะเฮ้กินเหมือนตีเมื่อกี้เลยนะคะทุกคน แต่แบบว่าไม่ใส่พริกก็ก็อร่อยนะ เป็นซุปซุปแบบไม่เผ็ดนะคะ ชนแก้วได้ไหมอ่ะปิ้ง
อืมกินแทน อร่อยเลยอุ้ยหลุดแล้ว อ้ำกินจนแก้ม ปี อ่ะ ชอบเส้นเส้นเนาะ ชอบเส้นเส้น กินอร่อยดี มันดี ทั้งมือซ้ายทั้งมือขวา อ้ำโอ้ เก่งจังเลย
โอ้โหโห